กับเช่นเคยนะครับช่วงสาระน่ารู้ทั่วไปนะครับ ป้อมมหายักษ์เป็นหนึ่งใน 14 ป้อมในกำแพงเมืองรอบเกาะรัตนโกสินทร์อยู่ตรงข้ามกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ใกล้ตึกกรมการค้าภายในหลังเก่า เริ่มก่อสร้างขึ้นครั้งแรกในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พ.ศ. 2326 ดังนั้น ดังปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่ 1 ของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์หรือขำบุนนาคว่า พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาจักรีบรมนาถพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เกณฑ์ลาวเมืองเวียงจันทน์ 5,000 คน และมีตราให้หาผู้ว่าราชการหัวเมืองตลอดจนหัวเมืองลาวริมแม่น้ำโขงฟากตะวันตกเข้ามาพร้อมกัน และแบ่งปันหน้าที่กันทั้งข้าราชการในกรุงและหัวเมือง ให้ช่วยคุมไพร่พลไพร่ขุดลากก่อกำแพงรอบพระนคร พร้อมกับสร้างป้อมไว้เป็นระยะทางห่างกัน10 เส้นบ้าง ไม่ถึง10 เส้นบ้าง ตลอดแนวคลองรอบกรุง ป้อมกำแพงนครที่สร้างขึ้นในรัชกาลที่ 1 เมื่อประมาณพ.ศ. 2326 จนแล้วเสร็จในรัชกาลที่ 3 ของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีทั้งหมด 14 ป้อมดังนี้ 1. ป้อมพระสุเมรุ 2. ป้อมยุคนธร 3. ป้อมมหาปราบ 4. ป้อมมหากาฬ 5. ป้อมหมูทะลวง 6. ป้อมเสือทะยาน 7. ป้อมมหาชัย 8. ป้อมจักรเพชร 9. ป้อมผีเสื้อ 10. ป้อมมหาฤกษ์ 11. ป้อมมหายักษ์ 12. ป้อมพระจันทร์ 13. ป้อมพระอาทิตย์ และ 14 ป้อมอิสินธร ปัจจุบันป้อมส่วนใหญ่หมดความจำเป็นเพราะบ้านเมืองเจริญขึ้น จึงมีบางป้อมที่ถูกรื้อถอนไปเหลือเพียง2ป้อมก็คือ ป้อมพระสุเมรุและป้อมมหากาฬ นอกจากนี้ยังมีป้อมที่อยู่นอกกำแพงเมือง สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าให้ขุดคลองผดุงกรุงเกษมขึ้นใช้เป็นคูคลองรอบพระนครชั้นนอก พร้อมทั้งโปรดเกล้าให้สร้างป้อมขึ้น7ป้อม ซึ่งในปัจจุบันได้ถูกรื้อถอนไม่หลงเหลือให้เห็นแล้วก็คือ 1. ป้อมปิดปัจจานึก 2. ป้อมผลาญศัตรูราบ 3. ป้อมปราบศัตรูพ่าย 4. ป้อมทำลายแรงปรปักษ์ 5. ป้อมหักกำลังดัสกร 6. ป้อมมหานครรักษา และ 7. ป้อมฮึกเหี้ยมหาญ ส่วนป้อมอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวไปแล้วมีจำนวน2ป้อมก็คือ 1. ป้อมป้องปัจจามิตร และ 2. ป้อมวิชัยประสิทธิ์ โดยในปัจจุบันเหลือเพียงป้อมวิชัยประสิทธิ์เท่านั้น ส่วนป้อมมหายักษ์ที่ปรากฏในภาพ คาดว่ารื้อลงในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นช่วงที่บ้านเมืองกำลังขยายตัว ภาพนี้ถ่ายราวปีพ.ศ. 2408 ปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 สำหรับวันนี้ในช่วงสาระน่ารู้ทั่วไปคงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมนะผมสวัสดีครับ